สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้นะครับเนาะพบพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ พอดีว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถามมาครับนะครับ อันคุณครูครับนะครับ ขออนุญาตปรึกษาแน่ นะครับ เวลาเล่นนะครับขึ้นฮ้านหรือว่าเล่น นะครับโซหมู่โซพวกก็แล้วแต่นะครับเนาะเฮ็ดจั่งใดครับคุณครูบ่ให้มันเขินมันอาย <laughs> ว่าตินะครับเนาะวิธีนี้ นะครับ มันก็สิ แก้ได้จั่งใดนะครับ แก้จั่งใดนะครับหนึ่งครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับเฮาจะต้อง ฝึกซ้อม ลายที่เฮาขึ้นไปโชว์ นะครับ ตั้งใจฝึกซ้อมอย่าให้มันผิดพลาดนะครับ แม้แต่เล็กแต่น้อยก็ตาม นะครับ อย่าให้มันผิดพลาดให้มันไหลลื่นฟังม่วนๆก็คือ หนึ่งก็คือซ้อมลายที่เจ้าของสิเล่นนั่นหลายๆ หลายเท่าใดแฮ่งดีนะครับ นั่นคือข้อแรกครับนะครับ ข้อที่2ครับ นะครับ เมื่อเล่นผิดพลาดแล้วนะครับเฮ็ดจั่งใดล่ะโอ้ยตื่นเต้นแฮงนะครับเฮ็ดจั่งใดมันตื่นเต้นคักเล่นแล้วมันตื่นโอ้ยคุณครูมันตื่นเต้นคักว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดเมื่อเวลาเล่นพลาดไป นะครับ ยิ้มสู่แขก ยิ้มอย่างเดียวนะครับเนาะยิ้มแล้วก็ หมู่เล่นต่อไปแม่นบ่ครับเฮาเป็นตัวหลักเฮาเป็นมือพิณเนี่ยนะครับ จะต้องหา ตั้งสติให้ทันแล้วก็เข้าท่อนให้มันถูกนะครับเฮาจะต้องเข้าท่อนลายให้มันถูกท่อนเพลงให้มันถูกนะครับ นั่นคือข้อ2ครับ นะครับ ข้อที่3นะครับ การเบิ่งนะครับ การเบิ่งนี่บ่แม่นว่าอันเฮาเป็นผู้เล่นนี่นะครับ อันสายตาผู้เล่นนี่บ่แม่นว่าสิมาจ้องเบิ่งแต่คอพิณเด้นะครับก็ชำเลืองได้แน่นะครับ เป็นบางครั้งแต่ว่าการแสดงที่ดีที่สุดนั่นก็คือนะครับ ท่านผู้ชมบ่ว่าสิมีน้อยมีหลาย มีเป็นพันมีเป็น ร้อยนะครับ หรือว่ามีโอกาสได้เล่นฮ้านเป็นหมื่นขึ้นเวทีแรกนะครับ เฮาจะต้องสาดสายตาเบิ่งไปไกลๆเบิ่งไปให้มันคล้ายๆว่าให้เฮา จ้องเบิ่งสายตาของทุกคน นะครับ เบิ่งสายตาของทุกคนเลยนะครับ ก็คือให้เฮาสาดสายตาไปทั่วให้ทั่วงานเลยนะครับ แล้วเราก็อมยิ้มไปนำนะครับ ให้โตเจ้าของนี่ม่วนก่อนว่าเถาะไปนะครับ ให้โตเจ้าของนี่ม่วนแล้วก็ดูมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเขาเอิ้น อิหยังนะครับ นะครับการแสดงหน้าเวทีบ่เป็นรองผู้ใดจังซี่นะครับเนาะกะลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ แล้วก็เอาแถมให้ครับข้อ4นะครับข้อ4นะครับเนาะ ข้อ1นั่นก็คือซ้อมหลายๆข้อที่2เมื่อเล่นผิดพลาดต้องเข้าให้ได้ข้อที่3ก็คือสาดสายตาไปหาท่านผู้ชมให้ได้ทุกๆคนนะครับข้อที่4แถมครับแถมนะครับสูดหายใจลึกๆนะครับย้ำเล่นเทิงหาเนี่ยมันสิตื่นเต้นกับธรรมดาผมก็ตื่นเต้นครับเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจเข้าลึกๆจังซี่โลดนะครับให้มันผ่อนคลายในตัวเจ้าของแล้วก็บ่ต้องเกร็งนะครับสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็บ่ต้องเกร็งนะครับฝากไว้ครับ4ข้อนะครับสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์สอบถามมาว่าบ่ให้มันตื่นเต้นพอเฮาสิออกงานนะครับเป็นงานแรกแล้วคนเบิ่งหลายสินะครับเนาะผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีเรื่องเล่ามาบอกกันนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับเนาะ เนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆขอบคุณครับ